สนุกไหมสนุกไหม สนุกเหรออยากให้ใครมาอีกไหม อยากให้มากันเยอะไหมเพื่อนๆเยอะไหม รุ่นเดียวกันใช่ไหม โอเคโอเคทางไงทำโยโย่เยโยโย่เด้นี่โอเค bye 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 เพื่อนเร็ว bye bye เพื่อนกัน โอเค
ร้านป้ายำยำยินดีต้อนรับสู่ร้านป้ายำยำร้านอาหารที่มีความเชี่ยวชาญในการนำเสนอเมนูยำสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใครเราใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบที่สดใหม่ไปจนถึงการปรุงรสที่เข้มข้นและเป็นเอกลักษณ์เพื่อตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า ความพิเศษของเราวัตถุดิบสดใหม่เราคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงสุดเพื่อให้คุณได้สัมผัสกับรสชาติที่สดใหม่และอร่อยทุกครั้ง เมนูหลากหลายไม่ว่าคุณจะชอบยำแบบดั้งเดิมหรือยำที่มีความสร้างสรรค์ร้านป้ายำยำมีเมนูให้เลือกมากมายที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เราปรุงยำให้สุดพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์เพื่อให้คุณได้ลิ้มรสชาติที่หาที่ไหนไม่ได้บรรยากาศและการบริการร้านของเรามีบรรยากาศที่เป็นกันเองและอบอุ่นเพื่อให้คุณได้เพลิดเพลินกับอาหารในสไตล์ที่ผ่อนคลายพร้อมด้วยการบริการที่เอาใจใส่จากพนักงานที่มีความเป็นมืออาชีพ การันตีความพึงพอใจเราได้รับคำชมมากมายจากลูกค้าที่มาเยือนร้านป้ายำยำไม่ว่าจะเป็นรสชาติอาหารที่ยอดเยี่ยมหรือบริการที่ประทับใจ หากคุณกำลังมองหาร้านยำที่มีคุณภาพและบริการที่เหนือชั้นร้านป้ายำยำคือคำตอบของคุณยินดีต้อนรับสู่ ร้านป้ายำยำสัมผัสประสบการณ์การรับประทานอาหารที่ไม่เหมือนใครที่ป้ายำยำเราภูมิใจนำเสนอเมนูอาหารที่หลากหลายและอร่อยที่ปรุงด้วยวัตถุดิบสดใหม่และคุณภาพสูงทุกจานถูกสร้างสรรค์ด้วยความรักและความใส่ใจในรายละเอียดเพื่อให้คุณได้สัมผัสรสชาติที่ยอดเยี่ยมในทุกคำ ที่ร้านป้ายำยำเราให้ความสำคัญกับบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองเพื่อให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้านไม่ว่าคุณจะมาทานอาหารกับครอบครัวเพื่อนหรือคนพิเศษเรามีพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับทุกการ เมนูที่หลากหลายและสร้างสรรค์ เรามีเมนูที่หลากหลายคุณเลือกไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยดั้งเดิมอาหารฟิวชั่นหรือเมนูพิเศษที่สร้างสวรรค์ขึ้นมาใหม่ทุกจานถูกปรุงด้วยความพิถีพิถันและความรักในอาหาร บริการที่เป็นเลิศ ทีมงานของเราพร้อมให้บริการด้วยความเป็นมืออาชีพและความใส่ใจในรายละเอียดเพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์การรับประทานอาหารที่ดีที่สุด โปรโมชั่นพิเศษ อย่าลืมติดตามโปรโมชั่นพิเศษของเราได้ที่หน้า Facebook ของเราเพื่อไม่พลาดข้อเสนอสุดพิเศษและกิจกรรมสนุกๆที่เราจัดขึ้นเป็นประจำสนใจติดต่อ คุณป้ายำยำไลน์ZIRABROKER เบอร์โทร เราไม่ฟอตอนนี้30303บริการอบอุ่นและเป็นกันเอง